ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้แอดจะพามาติดตามแนวทางของอาจารย์โจเนาะค่ะเนาะค่ะงวดวังหันเพิ่นก็ให้เฮาวิ่งเจ็ดกับศูนย์เนาะค่ะศูนย์เพิ่นก็เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาจังใดงวดนี้พี่น้องก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าเลขเพิ่นจะเข้าเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เป็นเพียงแนวทางให้พี่ให้น้องเด้อค่ะ จังไดก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะที่บ่ถิ่มบ่ปาแอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาอีกจักหน่อยแอดจะพาไปติดตามแนวทางของอาจารย์โจเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ เอามื้อนี้เฮากลับมาพ้อกับอาจารย์โจคือเก่านะคะพี่น้องเนาะ ค่ะเอาแอดจะพามาตามแนวทางเพิ่นเด้อค่ะงวดนี้เนาะ งวดวันที่หนึ่ง หนึ่งมิถุนาแมันบ่
หนึ่งมิถุนาค่ะ
ค่ะ เอาใกล้สิฮอดแล้วเนาะค่ะพี่น้องอีกสองสามมื้อนี่ละค่ะ เอาเฮาสิมาตามแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็น แนวทางการซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ค่ะ
การตามหลักมันเลขออกวันพุธ
ค่ะ เอา
เลขออกวันพุธนี่กำลัง กำลังของวันมัน นับเป็นสี่
ค่ะ
สี่กำลังของวันพุธคือสิบเจ็ด กำลังเทวดาสิบเจ็ด
ค่ะ
แต่น้ำ น้ำวันที่เป็นสี่ กำลังวันเป็นสิบเจ็ด บัดนี้ เอาสิเอา เอาเลขว่าดอกตัวใดก่อน เลขสามตัว
อืม
ศูนย์สองหนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสองหรือศูนย์สาม
เออศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์ หนึ่ง สอง บัดนี้เราจะเอาเราจะเฮ็ดสูตรเนาะ
ค่ะ
นี่เป็นหนึ่ง นี่ นี่เป็นสาม วิ่งสี่ละ ว่าเนี่ย
ค่ะ
ก็คือวิ่ง วิ่งสี่
ค่ะ
วิ่งสี่
อืมวิ่งวิ่งสี่กำวันนี้ กำลังเขาเสียวกำลังมันใส่ มันจะมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่
เอาปากกาอยู่ใช่ไหม
นี่แหละ มีสองตัวนี่แหละ สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่เด้อ ตาม ตามหลักอยู่ใน ที่เฮ็ดตามสูตรมา การวิ่งก็คือวิ่งวิ่งสี่
ขาวโพลนเลยในมือ
อืม วิ่งก็คือวิ่งวิ่ง สี่เด้อ อืมวิ่งสี่อืม
อ้าว วิ่งสี่เนาะค่ะอาจารย์
เออ กำลังมันก็เป็น อ่ากำลังของวันมันก็คือสี่
ค่ะ
กำลังเทวดาสิบเจ็ด บัดนี้มันเลยสิเป็นกันมักก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่ อืม
สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่เจ็ด เจ็ดสี่
หลายเท่านี้ละอืม
โอ้
บ่ให้หลาย วิ่งก็คือวิ่งสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
วิ่งสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
อืม อืม พอบางหัน ออกวันจันทร์เอาวิ่งสองมันก็เป็นสองก็มีสองอยู่
ค่ะ
อืม บางเทีเป็นสิบสองแล้วบางเทีหาเทีเป็น
อันนี้เน้นบ่ค่ะว่าบนหรือล่าง
นี่บ่บ่เน้น
บ่เน้นเนาะ
อืม แล้วแต่แล้วแต่เพิ่นมักแล้วแต่เพิ่นสิฝันพ้อ
ค่ะ แล้วแต่เอฟ ซี เนาะ
คันเพิ่นฝันพ้อมาตรงกับตัวนี้เพิ่นก็มักเพิ่นบ่ฝันพ้อเพิ่นก็บ่มัก
ค่ะ
บ่มีหยังหลายดอก
อันนี้ก็เป็นสูตรเนาะค่ะเนาะเป็นเลขสูตร
อืม
แล้วมีสูตรใดอีกบ่ค่ะอาจารย์ แนะนำมีสูตรใดอีกบ่
มีสูตรนี่แหละมันเข้าดี
ค่ะ
สูตรอื่นบ่ค่อยเข้ากันสูตรสูตรนี้สิเข้าคันเข้าสามงวดสิผิดอยู่งวดหนึ่ง
ค่ะ
อืม สูตรเลขหกตัวเอิ้นสูตรเลขหกตัว บวกกันไปจนว่าฮอดหกตัวแล้วก็ จัง เพราะว่าเลขมันมีอยู่หกตัวคันมันเลขเจ็ดตัวเขาก็ไล่ไปฮอดเจ็ด
ค่ะ
มันนี่ก็เลยว่าเอา สูตรนี้ไปได้มาอยู่ยุ่งเทพ ไปได้ยุ่งเทพเขาอั่น เขาสอนให้ก็เลยเฮ็ดไป
โอ้
แต่มันมันได้เท่าละตัวก็แล้วก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ซื้อดอก
ค่ะ
อืม คันผู้ผู้เพิ่น ผู้เพิ่นมีแนวทางผู้เพิ่น มักเพิ่นก็สิเอามาจับใส่กันดอกติ อืมนี่เด้อของ งวดที่มานี่ล่ะให้สี่ตัวเดียว
โอ้สี่ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
มี
จับ
พิจารณาเด้อค่ะเด้อ
ตัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ
อืม
สี่ตัวเดียว
จับใส่กับหนึ่งกับเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งกับเจ็ดใส่กันหรือเอาสิบเจ็ดก็ได้
อืมเอาสิบเจ็ดก็ได้เนาะค่ะเนาะค่ะ
หรือสิ เอาสิบเจ็ดนำก็ได้เอาเป็นสามตัว
สิบเจ็ดค่ะ
อืม
เอาสิบเจ็ด เอาพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักตัวใดเนาะค่ะเนาะ
อืม มักตัวใดก็เอาตัวนั้นแหละ
เอาไปฝันลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพื่อ มีแนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะ
อืม
โตเด็ดๆ
นี่ตัวนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เว้าหลายดอก
ให้สี่ตัวเดียวอันติ
ให้สี่ตัวเดียวพี่น้องจ้า
นี่ตัว นี่ตัวเดียว
วิ่งสี่เลยค่ะวิ่งสี่โลด
ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้า ลองเอาไปนอนฝันเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาอาจารย์มีแนวฝากให้ เอฟ ซี บ่ค่ะ
มีหยังฝากไว้ค่ะอาจารย์
เว้าเลยเด้อค่ะเด้อ
มีหยังก็มีแต่ทำบุญทำทานเฮาล่ะ
ค่ะเอาเว้าเว้าแล้วค่ะอาจารย์
ทำบุญทำทาน สร้างน้ำทำบุญไปมันก็มันสิได้ฟุก
ค่ะ
ผู้เพิ่นผู้เพิ่นฟุก ผู้เพิ่นได้โดยบ่รู้สึกตัวผู้เพิ่น อ่าเฮ็ดไว้แล้วแต่ชาติก่อน หรือชาตินี้เพิ่นเฮ็ดไว้หลายบุญมันก็นำมา นำมาเลยเฮ็ดจั่งใดก็ถูก
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เดาซื้อก็ถูก ฝันก็คิ้วซื้อหยังก็ถูกเด้อซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกรางวัล ต่างๆโลดนั่นคือเพิ่นบุญเพิ่น คันเฮาบ่มีบุญเฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกดอก แต่ว่าก็ บ่ประมาทประมาทอย่าประมาทในการทำบุญอย่าว่าบุญน้อยแล้วมันสิได้ได้น้อยบ่แม่นหาเที่ยเฮ็ดบุญน้อยๆมันได้หลายก็มี
ค่ะ
อยู่กับศรัทธาเฮา เฮามีศรัทธาศรัทธาดี สร้างด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แล้วจั่งใดมันก็เป็นบุญมหาศาล ก็บ่มีหยังดอก
ค่ะ
ก็มีเท่านี้ล่ะเด้อเออพี่น้องเอ้ย
ค่ะโอ้ย อาจารย์เพิ่นก็
อืม
ฝากแนะนำให้เราเฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
อืม
ให้เฮ็ดบุญไป หลายๆเนาะค่ะเนาะบ่หลายก็ถือว่าน้อยได้เนาะค่ะ
หน่อยได้ค่ะ
บ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยนะ
เออบ่หลายก็น้อยบ่น้อยก็หลายค่ะ
แน่อาจารย์ก็แนะนำเฮ็ดบุญนะคะ
แม่นเน้นในการเฮ็ดบุญเด้อค่ะที่อาจารย์เพิ่นบอก
เน้นในการเฮ็ดบุญค่ะ โชคลาภจั่งเข้าอาจารย์ว่า
อืม
เพิ่นเน้นเราเรื่องนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะจั่งใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางของเราเนาะค่ะเนาะ
อืม
งวดวันที่หนึ่ง เดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้แอดก็ได้มา ตามแนวทางให้พี่ให้น้องแล้วค่ะ เอา
ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะเอา
ดีดีดีโชคลาภโชคลาภโชคลาภ
ค่ะเอาให้พี่น้องโชคๆหมานๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะเอาอาจารย์อวยพรให้
โชคโชคมันมันเด้อค่ะ
เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ให้โชคลาภสุขผู้ทุกคนเด้อ
อวยพรเลยจ้ะ
ให้ได้ตาม สมใจปรารถนาละ เออ
ค่ะ
ให้มีศรัทธามีศรัทธาละมีศรัทธาละก็มีบารมีเกิด
ค่ะ
เขามีศรัทธาศรัทธาในองค์ใดศรัทธาปู่ศรีสุโธ ปู่ย่าศรีปทุมมาศรัทธาปู่เวสสุวรรณหรือศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ค่ะ
เฮาศรัทธาเฮาก็ บูชาสักการะเพิ่นเพิ่นมื้อใดสักวันหนึ่งเพิ่นก็ต้องเห็นความงามความดีเฮาละ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
เอาอาจารย์ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาให้โชคๆมันๆไปนำกันเด้อค่ะเอา
โชคโชคมันมันไปนำกันเด้อค่ะ
อาจารย์สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งอาจารย์โจเพิ่นก็ได้เป็นแนวทางให้เฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาจั่งใดแอดก็ฝากอาจารย์โจ ไว้นำพี่นำน้องเด้อค่ะเด้อให้พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะโตใดมักโตใดแม่นพี่น้องก็ค่อยเอาเนาะค่ะ เอาจั่งใดแอดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ เอฟ ซี บ่ได้ถิ่ม บ่ปาแอดเนาะค่ะเนาะที่ ให้กำลังใจกันจนฮอดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาจั่งใดแอดก็ ฝาก ขอให้โชคให้หมานเฮงเฮงปังปัง งวดนี้วันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะซึ่งเริ่มต้นเป็นเดือนใหม่เด้อค่ะพี่น้องเริ่มต้นเป็นวันที่หนึ่งเลยค่ะเอาก็จั่งใดแอดกาขอให้พี่น้องโชคโชคมันมานเฮงเฮงปังปัง มีเงินใช้บ่ขาดมือเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกท่านเนาะค่ะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาจั่งใดแอดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ